การเดินทางไปไนจีเรียของเขาทำให้เจ้าชายแฮร์รี่มีพลังงานใหม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือภารกิจใหม่ เชื่อมโยงกับทหารที่ได้รับบาดเจ็บเสมอ ภารกิจนี้จะอยู่ในระดับใหม่ทั้งหมด คำอธิบาย เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลเสด็จเยือนไนจีเรียสามวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อธิบายว่าเป็นการเสด็จเยือนอย่างไม่เป็นทางการ การเดินทางครั้งนี้อาจทำให้กษัตริย์ชาลส์ที่สามและเจ้าชายวิลเลียมโกรธเคือง แม้จะมีทุกอย่างแต่ก็แน่นอนว่าดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกได้พบกับการเดินทางครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเกมอินวิกตุสซึ่งเป็นแรงบันดาลใจอย่างมาก โปรดทราบว่าแฮร์รี่และเมแกนมีตารางงานค่อนข้างยุ่งในประเทศแอฟริกา ในบรรดาการเยือนประเทศหลายครั้ง น้องชายของเจ้าชายวิลเลียมไปเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บเพียงลำพัง เมื่อพูดกับพวกเขาโดยตรงภาพของดยุคก็นึกถึงเจ้าหญิงไดอาน่าแม่ของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย สำหรับเจ้าชายแฮร์รี่การเดินทางครั้งนี้ทำให้เกิดโครงการใหม่ที่สำคัญ เจ้าชายแฮร์รี่ ภารกิจปฏิวัติ ในบรรดาสถานที่ที่ซัสเซกในประเทศไนจีเรียไปเยือน มีศูนย์กลางการปฏิวัติแห่งใหม่หลังมีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกทั่วโลก นี่เป็นอีกระดับหนึ่ง กระจกอธิบาย เจ้าชายแฮร์รี่ทรงเห็นแผนการสร้างศูนย์แห่งใหม่นี้เรียกว่า Invictus ซึ่งจะเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ในสุนทรพจน์ในงานนี้ดยุคแห่งซัสเซกเน้นย้ำว่าโครงการนี้ทำให้เขารู้สึกหนาวมากเพียงใด เจ้าชายแฮร์รี่วัย สามสิบเก้า ปีทักทายทหารที่ได้รับบาดเจ็บเป็นคนแรก เขายังยกย่องพวกเขาที่ไม่ถูกกำหนดโดยอาการบาดเจ็บ และนั่นคือเป้าหมายของศูนย์แห่งใหม่ที่คุณกำลังสร้าง การได้เห็นแผนของศูนย์อินวิกตุสแห่งใหม่ทำให้ฉันรู้สึกหนาวสั่น เขาเน้นย้ำ เจ้าชายแฮร์รี่ ตื่นเต้นกับโปรเจกต์ใหม่นี้ สุนทรพจน์ของเจ้าชายแฮร์รี่ยังรวมถึงการยกย่องทีมไนจีเรียที่เข้าร่วมในเกมอินวิกตัสด้วย สำหรับศูนย์อินวิกตัสแห่งใหม่นั้นจะได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมของลานบ้าน ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังโคบีนาแบนนิง โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสถาบันบุกเบิก ประกอบด้วยอาคารที่เชื่อมต่อถึงกันหลายแห่ง จุดมุ่งหมายของศูนย์คือเพื่อให้ทหารได้พักฟื้นในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและมีทิวทัศน์มุมกว้างที่ยอดเยี่ยม แผนแสดงคอมเพล็กซ์ที่เชื่อมโยงกันด้วยทางเดิน ซึ่งรับประกันความผ่อนคลายและความสงบแก่ทหารระหว่างพักฟื้น นอกจากนี้จะมีการจัดเตรียมเพื่อให้ครอบครัวและเพื่อนฝูงมีส่วนร่วมในกระบวนการฟื้นฟู